นี่จะมาดูวิธีการทำงานของหน้าทองขาวกันนะครับ เดี๋ยวช่างจะปรับเป็นเสียงนะครับ วัดที่มิเตอร์โอห์มนะครับ ตอนนี้เป็นเข็มนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ การทำงานนะ ถ้าตัวกาวนาเขายกเมื่อไหร่นะครับ กาวนาเขายกเมื่อไหร่ ตัวหน้าทองขาวก็จะหยุดการทำงานนะครับ ระบบขดลวดสตาร์ททั้งหมดก็จะหยุดนะครับ ตัวนี้นะ ก็จะเป็นหน้าที่ของคาปา run ชุด run อย่างเดียวนะครับ ชุดสตาร์ทมีหน้าที่แค่สตาร์ทนะครับ อันนี้คือเริ่มสตาร์ทนะครับ จืดแล้วก็ยกนะครับ ชุดสตาร์ทก็จะจากไปนะครับ นี่นะครับ ชุดสตาร์ทคือชุดนี้นะ คาปาสตาร์ทก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ คาปาสตาร์ท พอยกแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของคาปา run นะครับ 40 UF ตัวนี้นะ ก็จะหมุนทำงานนะครับ เดี๋ยวจะปรับเป็นเสียงให้นะครับ สำหรับคนที่ฟังเสียงแล้วเข้าใจง่ายนะ อันนี้สตาร์ทจืดแล้วก็ยก หมดหน้าที่ของคาปาสตาร์ทนะครับ จะเป็นหน้าที่ของคาปา run นะครับ แล้วก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ พอเราปิดปุ๊บ ก็จะลงมาเพื่อเตรียมสตาร์ทใหม่อีกนะครับ แล้วก็ไฟเข้าก็สตาร์ทอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะหมดหน้าที่ของคาปาสตาร์ท หมดหน้าที่ของหน้าทองขาวนะครับ กาวนาก็ยกอยู่อย่างนี้นะครับ ที่มอเตอร์ทำงานเขาก็จะยกอยู่แบบนี้ตลอดไปนะครับ ก็เวลาเราหยุดนะครับ เขาก็จะกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือการทำงานของ
ชุดกาวนาหน้าทองขาว
ชุดกาวนาหน้าทองขาวนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ